สวัสดีค่ะทุกคนโทษทีนะคะที่หายไปนาน เพราะว่าหนีกลับไปเที่ยวเมืองไทยมา แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเวลาถ่ายคลิปอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งอ่ะขี้เกียจสองไปเมืองไทยมาก็ยิ่งขี้เกียจนะเข้าไปอีกสามคือเวลาถ่ายคลิปแล้วเอาไปลง CapCut หรือไปตัดต่อที่อื่นอะทำไม่เป็นค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้มาถ่ายคลิป แต่วันนี้ก็คือไหนๆก็หายไปนานละ แล้วก็เราก็ไปพักผ่อนมาละ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาถ่ายคลิป แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการทำงานให้เพื่อนๆฟังนะคะความจริงอัดคลิปไว้แล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยพอมาตัดต่ออีกทีคือมันทำไม่ได้ anyway <laughs> กลับมานะคะจากที่คราวก่อน ที่อยากเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราเรียนเรียนอะไรบ้าง ตอนที่เขาสอนเขาสอนอะไรบ้างนะคะ การเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่นี่ เสร็จ สอบเสร็จวันแรก ปุ้มไปทำงานค่ะจากที่เมื่อก่อนทำงานกับอัลไซเมอร์แอลได้มาทำงานอยู่กับส่วนของกายภาพบำบัดใช่ไหม physical therapy แต่เราไม่ได้เป็นคนทำกายภาพบำบัดให้คนไข้นะคะ เรามีหน้าที่ดูแลคนไข้ก็คือ กะที่แอลอยู่3 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้กลับบ้าน5 ทุ่มนะคะ กลับบ้านตี 3ตี 4สิ่งที่เราต้องทำตอนที่เข้ามาตอนบ่าย3 โมงเนี่ย ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับตอนกลางคืน เราก็จะเตรียมเสื้อผ้าเสื้อกาวให้คนไข้นะคะ ก็คอยดูแลว่าคนไข้คนไหนต้องเข้าห้องน้ำคอยเช็คดูว่าคนไหนต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สใช่ ทีเนี้ยความยากง่ายของการดูแลคนไข้ในส่วนของกายภาพบำบัดอะในส่วนนี้คือจะมีคนไข้ที่เขามาพักฟื้นทำกายภาพบำบัดแล้วกลับบ้าน แล้วสำหรับคนไข้ที่มาพักฟื้นเสร็จเราก็ต้องส่งเขากลับไปอยู่ unit อื่นนะคะ บางคนคนไข้เป็นอัลไซเมอร์แล้วแขนขาหักอะไรเงี้ย ก็ต้องมานั่งทำกายภาพบำบัด ความยากของมันก็อยู่ตรงนี้แหละ คนไข้อัลไซเมอร์กายภาพบำบัด แขนขาหัก ทุกคนจะประมาณแบบว่า ฉันเดินได้ ฉันขาไม่หัก ฉันไม่เป็นอะไร ฉันเดินได้ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรเงี้ย มันจะอะไรหลาย ๆ อย่าง อ่ะ ทีนี้กลับมาต่อว่างานที่เราทำตรงเนี้ย วันแรกที่เราต้องทำต้องเจออะไรบ้าง ก็หลักๆก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนเย็นก็เอากับข้าวซึ่งจะมีพนักงานจากในครัวนะคะ เขาก็จะยกตู้อาหารมาวางให้เรา เราก็ยกไปเสิร์ฟ เสร็จก็เก็บจานแล้วคอยเช็คดูนะคะว่าคนไข้แต่ละคนกินข้าวกินน้ำไปมากน้อยแค่ไหน สมมติว่าถาดอาหารเนี่ยเราก็จะคิดเป็น 100% ใช่ไหมคะแล้วเราก็แบ่งเป็น4 quarter 4ส่วน ทีนี้เนี่ย25 50 75 100ก็ต้องคอยดูนะคะว่าคนไข้กินข้าวไปมากน้อยแค่ไหน น้ำผลไม้อะไรต่างๆที่อยู่บนโต๊ะเราก็ต้องคอยเช็คนะคะว่าดื่มไปมากน้อยแค่ไหนเราต้องคอยดูด้วยว่า คอยให้คนไข้อ่ะพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนแก่เขาจะไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเพราะเวลาดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็คือเขาต้องเข้าน้ำพอเข้าน้ำก็มันต้องเข้าน้ำทุก5นาที10นาทีอะไรเงี้ยอ่ะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งคอยเช็คดูนะคะว่าคนไข้กินข้าวกินน้ำมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ไปลงในระบบคอมพิวเตอร์การเคลื่อนย้ายคนไข้ วันแรกอะ สิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่เป็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะ คือพอเรา มาทำงานจริงๆอะมันเราไม่เคยมีประสบการณ์ไงไม่เคยทำพอไปทำจริงมันก็แก้ๆกัง ตื่นเต้น กลัวคนไข้จะเจ็บกลัวนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาเจ็บอยู่แล้วไงคะแบบบางคนแขนขาหักอะไรเงี้ย แล้วเราทำไงอ่ะแบบพอเขาเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าแตะใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นผู้หญิงผิวสี ทุกคนก็ประมาณแบบว่ารีบๆทำสิมัวแต่ชักช้าอยู่นั่นแหละยิ่งช้าก็คือคนไข้ยิ่งเจ็บ ฉะนั้นการที่จะทำอะไรต้องให้เร็วให้เร็วที่สุดเพราะเขาจะเจ็บแค่แป๊บเดียวแต่ถ้าหากเรามัวแต่อ้อยส้อยอย่างเงี้ยก็เขาก็จะเจ็บหนักมากขึ้นนะคะ การถอดเสื้อผ้า ให้คนไข้นะคะตอนถอดเนี่ย เราจะเริ่มถอดจากข้างที่ไม่เจ็บ แล้วก็ค่อยๆย้ายมาข้างที่เจ็บยกตัวอย่างถ้าหากเราถอดเสื้อใช่ไหมคะให้เขาถอดเสื้อจากแขนข้างที่ไม่เจ็บก่อนหรือว่าไหล่ข้างที่ไม่เจ็บก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยๆย้ายไปที่ข้างที่เจ็บนะคะ ตอนสวมเสื้อผ้า เราจะเริ่มใส่จากข้างที่เจ็บก่อน แล้ว มาถัดมาที่ข้างที่ไม่เจ็บสาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าเวลาเราถอดใช่ไหมคะเราถอดข้างที่ไม่เจ็บเนี่ยพอถอดข้างที่ไม่เจ็บเสร็จแล้วเนี่ย เขาสามารถช่วยเอาแขนข้างที่ไม่เจ็บอ่ะช่วยเราในการถอดข้างที่เจ็บแล้วค่อยๆดึงเสื้อผ้าออกนะคะมันจะลดการเจ็บปวดตรงนั้นได้การยกคนไข้เคลื่อนย้ายคนไข้นะคะเราจะล็อกที่ใต้แขน เราจะไม่จับแขนเราจะไม่ดึงแขน แล้วการพยุงคนไข้ ก็คือเราจะล็อกใต้แขนอย่างเดียวสาเหตุที่ล็อกใต้แขนอย่างเดียวเนี่ยเพราะว่า คนไข้จะ เขาเรียกว่า blood thinner คือจะช้ำง่าย บางคนเขาทานยาละลายลิ่มเลือดใช่ไหมคะ ทีเนี้ยความช้ำของ ทำให้เกิด อะไรอะแผลบอบช้ำบนร่างกายคนไข้ได้ง่าย แล้วข้อต่อตรงหัวไหล่เราอะ ก็คือมันจะแข็งแรงกว่าตรงข้อศอก หรือส่วนอื่นๆนะคะ คือถ้าหากเราดึงอย่างเงี้ยดึงไหล่หลุดได้ แต่ถ้าหากเราล็อกเฉยๆ คือน้ำหนักตัวของคนไข้จะอยู่ที่เรา มันจะปลอดภัยทั้งคนไข้และตัวเราเองนะคะ ฉะนั้นการยกคนไข้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องระวังอย่างมาก ไม่จับนะคะ เพราะเวลาเราไปจับแขนเขานิดเดียวอย่างเงี้ย 5 นิ้วเราเป็นรอยอยู่ประทับตัวคนไข้แน่ๆนะคะ อันนั้นคือการเคลื่อนย้าย หรือบางคนเนี่ยถ้าหากเราต้องยกขึ้น มันจะมี เหมือนสายคาดเข็มขัดนิรภัยบนเครื่องบินนะคะ จะล็อกตัวคนไข้แล้วเราก็ดึงตัวนั้นขึ้น นะคะ อันนี้คือในเรื่องของการ เคลื่อนย้ายคนไข้ วันแรกที่ไปเคลื่อนย้ายคนไข้ในหนังสือกับชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าคนไข้มันมีทั้งน้ำหนักแค่ 90 กิโล 80 กิโล 100 กิโลอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราเป็นผู้หญิงเอเชียคนแรกอะค่ะ วันแรกที่ไปเจอคนไข้ประมาณ 10 คนมั้ง ตามหลักแล้วคือเขาไม่ให้ขนาดนั้นนะคะ คือเราสามารถดูแลคนไข้ 6-8 คนต่อผู้ช่วยพยาบาล 1 คน วันนั้น เจอแจ็คพอตค่ะ 10 หรือ 12 คนนี่แหละจำไม่ได้ เพราะว่า พนักงานไม่พอ แล้วพยาบาลที่ทำงานอยู่ในวอร์ดก็มีหน้าที่แจกจ่ายยาเขาไม่สามารถที่จะช่วยเราได้นะคะ พอไปทำงานวันแรกอะเราก็ตะโกนให้เพื่อน เพื่อนร่วมงานแบบช่วยหน่อยสิเธอยูช่วยไอหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อนร่วมงานผู้หญิงผิวดำนะคะ นางตอบมาไงว่ารู้ไหมคะ เรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอ ได้ license แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ทำเองสิอะไรเงี้ย ฉันก็บอก เธอแรงนะ <laughs> แต่เราก็คือ สุดท้ายก็คือเดินเดินเข้าไปแล้วเราก็ ตั้งสติแล้วก็ทำงาน แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนร่วมงานพูดแหละว่าทำไมคุณจะต้องกลับเข้าไปแล้วลงมือทำเอง จะมาพึ่งคนอื่นไม่ได้ เขาพูดของเขาก็ถูกนะคะ ว่าเราเรียนจบแล้ว เราได้ใบประกาศแล้ว เราได้ license แล้ว คุณทำงานได้เหมือนผู้ช่วยพยาบาลคนอื่นๆ แต่สิ่งเดียวที่เราไม่มีคือประสบการณ์ไง เพราะว่าเราแค่ เห็นเราแค่ เรียนรู้จากในหนังสือพอมาเจอจริงๆอ่ะมันมี emotion ความรู้สึกต่างๆของคนไข้ แล้วมันทำให้เราเกรงและเราตกใจกลัว แต่หลังจากนั้นอ่ะเราก็ตั้งสติแล้วก็ กลับไปลงมือทำแล้วถึงเข้าใจว่าเออทำไมเพื่อนถึงบอกเราอย่างนั้น เพราะถ้าหากมัวแต่มานั่งรอกันอ่ะ งานคุณจะไม่เสร็จ 8 ชั่วโมงในการทำงานก็คือมันจะเร็วมาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจุ๊บปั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 ๊บอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ ในส่วนของการดูแลคนไข้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็เอาคนไข้ขึ้นเตียง แล้วก็จะมีกระบวนการในการใส่ bed alarm ก็คือสัญญาณเตือน เพื่อที่ว่าเวลาคนไข้เขาลุกออกจากเตียงอ่ะ เราจะได้รู้ เพราะว่าบางทีเราก็จะกลัวคนไข้แบบตกเตียงไง เคยมีเหตุการณ์คนไข้ตกเตียงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าใน EP ต่อไป แล้วก็ ประมาณนี้แหละ หลังจากคนไข้ขึ้นเตียงหลับเสร็จแล้วก็ report ถือว่า จบงานของเราใน shift นั้นๆวันนั้นๆนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าต่อว่ามันมีอะไรที่หนักหนาสาหัสกว่านี้อีกไหม มีอะไรที่โหดมันฮากว่านี้อีกไหม มันมีแน่นอนค่ะ คอยติดตามกันนะคะ แต่รับรองว่า คลิปหน้าจะไม่ทิ้งระยะ แบบนานแล้วค่ะ จะพยายามขยันแล้วก็จะเอาคลิปมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย